Sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi.
ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้
Iminā sakkārena
dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้
Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi.
ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
เยี่ยม ไอ้ยี่ดอกยี่กา
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
Itipi
so bhagavā. แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahaṃ เป็นพระอรหันต์ Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้แจ้งโลก Anuttaro purisadammasārathi เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ ไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
Buddho
เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Bhagavāti เป็นผู้สามารถจำแนกธรรมได้ดังนี้ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้ ตรัสดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรต้องมาดูให้เห็นด้วยตนเอง Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมนำมาปฏิบัติด้วยตนเอง Paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
เป็นสิ่งที่วิญญาชนพึงรู้ได้เฉพาะตนเองนี้
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติถูกแล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. ได้แก่คู่แห่งสี่คู่ นับเรียงบุรุษได้แปดบุรุษดังนี้คือ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นผู้แก่แขกของที่นำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นผู้แก่การต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้แก่การทำทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้แก่การกราบไหว้ Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาอื่นยิ่งกว่าดังนี้ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยายามเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด